10 นาทีเหมือนเดิมนะคะ
ได้เลยค่ะได้เลย
เริ่มเลย
น้องค่ะวันนี้มันที่เราเป็นไงบ้างคะมันตรง
AIS สยามค่ะ
ความจริง AIS สยามเป็นที่เหมาะกับ Gen Z มากเลยครับมีกิจกรรมมากมายเลย แล้วก็มีรายชั้นที่ดีของมันเองด้วยครับแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานวันนี้แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว AIS
ครับ ผมจองชั้น2ครับ เป็นแบบว่า co-playing space เดี๋ยวจะมีพวกบอร์ดเกมหรือสามารถมาทดลองเล่น PlayStation 5 หรือว่า Nintendo Switch ได้อะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบโซนที่ชอบที่สุด
ของผมแน่นอนครับชั้นแรกแน่นอนเพราะว่ามีของกิน มีพวกเค้กมีคาเฟ่มีน้ำต่างๆเนี่ยแล้วก็หลายเมนูมากครับรู้สึกว่าอยากจะลองชิมให้หมดเลย
ของผมนะก็คงเป็นชั้น3ครับ Build it Real นะครับก็คือการสร้างตัวเองสร้างตัวตนตัวเองขึ้นมาในชั้น3คือมีทั้งเวิร์กช็อปต่างๆ ที่จะเป็นเทรนที่ AIS จะไป collab กับอะไรต่างๆได้ในสมัยนั้น หรือว่าช่วงนั้นที่ in trend ก็จะมาอยู่ชั้น3หมดเลย
ผมชอบชั้น4ผมชั้น4นี่คือเราสามารถทำแบบ live streaming ได้เลย แล้วก็ทำรายการได้ด้วยเพราะมีเครื่อง production มากมายเลย มีไฟ มีเซต มี green screen มีอะไรให้พร้อมนะครับผมถ้าได้เป็น partner ของ AIS ก็ไม่เสียได้
ฝากเชิญชวนหน่อยใครให้หน่อย
เราเรียนมีของเราใช่
ครับผมก็ที่นี่นะครับผม AIS สยามครับผมเป็นพื้นที่ของ Gen Z นะครับผมก็อย่างที่บอกกิจกรรมไปนะครับมีมากมายเลย แล้วก็ความจริงไม่จำเป็นต้อง Gen Z ก็ได้ครับผมทุก gen สามารถมาได้ครับผม AIS เป็นที่ที่เหมาะกับทุกคนแล้วก็ทุกวัยเลย
ซีอูค่ะ อัปเดตกันหน่อยเดี๋ยวว่าจะหาซีซั่นที่2เป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมความจริงตอนนี้ก็ มีเจลตี้ก่อนด้วยเจลตี้เป็นรายการวาไรตี้ของพวกเรา
ครับ
ก็ความจริงถามว่าจะไปที่ไหนทำอะไรเรายังไม่รู้เลยครับยังถามอยู่เลยว่าเราต้องไปที่ไหน
คือรายการนี้เป็นรูปแบบมันเป็นยังไงพี่ไป
คือรายการนี้เป็นรายการวาไรตี้ของเราครับก็ทุกคนคิดถึงกันเลยจะมีรายการที่แบบพวกเราจะได้ไปท่องเที่ยวหลาย ๆ ที่ แต่ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ผมอยากบอกบ้างนะแต่ผมไม่รู้จริงๆจังหวัดไหนก็ไม่รู้ใช่
ที่นี่อาจจะ
อาจจะเป็นที่นี่
มีไหมมี request ไหมว่า
อยากไปไหน
อยากทำอะไร
โอ้ยมีพี่ request จริงๆอยากไปที่แบบสบายๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อาหารอร่อยอร่อยอะไรเงี้ย แบบเย็นๆแต่ว่าคิดว่าคงไม่น่าได้ไป
เพราะขึ้นชื่อว่าเจลวันมันต้องไม่ธรรมดานะมันต้องมีสีสันนิดนึง
อ่ะแล้วมีที่ไหนที่บอกอยากบอกคุณบอลไหมว่าอย่าหาทำ อย่าหาพวกเราไปทำอย่างเงี้ย
คือถ้าบอกว่าอย่าพาไปเขา
ได้ไปแน่
เรา
ได้ไปแน่
เฉยๆความปลอดภัยของ
ครับผม
ซึ่งทั้งสี่คนอยากเห็นเขาเรียกนะเราอยากทำอะไรในรายการนั้นสมมติเป็นไอเดียแล้วกัน ถ้าสมมติเราเสริมไอเดียตรงนั้นได้
อยาก อาหารทะเลไหมช่วงนี้
กินแล้วนอน
กินแล้วนอน
อยากไปต่างประเทศ
อยากไปต่างประเทศอยากไปเที่ยวทะเล
งบประมาณเดือนละ เออ
เลออนยังไงเลออนพยักหน้าเมื่อกี้บอก
ก็ feel นั่งริมทะเลกินขนมกินข้าวนั่งพูดคุยชิลๆแล้วก็จบรายการไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะได้มีเวลาพักบ้าง
แล้วคุณบอสก็จะยอมไหมแบบนั้น
ไม่ยอม
ไม่เหนื่อยไม่ใช่เรา
คิดมาไหมว่าตัวเองจะต้องไปเจอ challenge อะไรบ้างกับรายการนี้ที่พี่บอสก็คิดไว้ให้อะไรอย่างเงี้ย
คือเรียกว่าเตรียมใจแล้วไปแบบหัวโล่งๆไปสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยก็ผมรู้สึกว่าพี่บอสน่าจะเตรียม challenge ที่แบบ challenge พวกเราด้วยแล้วก็ทำให้คนดูสนุกด้วยอ่ะ
คือไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
ไม่คาดหวังไม่ผิดหวัง
รายการนี้จะได้ดูประมาณเมื่อไหร่มีการพูดคุยกันหรือยัง
คิดว่าน่าจะปลายปีครับปลายปีอะไรอย่างเงี้ย
เตรียมตัวพร้อมนะ
มันลังเล มันลังเลนิดนึง
คือลุ้นนิดนึงครับเพราะว่าเขาบอกว่าจะไม่ให้รู้อะไรเลยจนไปถึงสนามบิน
อ่าฮะ
เขาจะให้ไปรู้ตอนนั้นเลยตอนถ่ายรายการเลย
ใช่
เขาปิดทุกอย่างเป็นความลับหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
เขาไม่มาแอบสืบข้อมูลจากเราเลยเหรอหรือเขารู้เรา
เขาปิดสนามบินแล้ว
อ่ะมีอย่างเมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงครับ มีเห็นมีโอกาสเริ่มเห็นแววน้องๆที่เข้ามาสมัครบ้างหรือยัง
อ๋อ GELBOYS 05ครับอ๋อ ก็ยังไม่เห็นอะไรเลย
เมื่อวานเรานั่งดูเนาะแบบว่าเราอยู่ในลูกี้แล้วก็ GELBOYS 05ทุกคนที่ request มาก็ยืนหน้าเราเลยแล้วเราก็แบบว่า คุณไม่ใช่ GELBOYS อะไรอย่างเงี้ยเป็นรายการ The Face
เป็นรายการ The Face
เราจะเป็น mentor
อ่ะแล้วเป็นอะไรออน request ไหมคะว่า
อยากได้แบบแนว
เป็นแบบไหน
คือเมื่อวานน้องๆก็น่ารักทุกคนเนาะ
แล้วก็ตามทำ mission ได้ทุกคน
ใช่บางคนทำเล็บมาด้วย
แล้วมีบางคนเข้าห้องดำด้วย
มีร้องไห้
แยกแต่ละคนก็มีแบบไปทำโปรเจกต์แยกกันเนาะ มีไปเป็นแบรนด์ใช่ไหมคะ
อ๋อครับครับผมก็ทำควบคู่สองอย่างตอนนี้ครับก็กำลังจะเดบิวต์ในเดือนตุลาครับผมฝากเอ็มช่วยให้ดีด้วย
เป็นไงบ้างคะพอได้ลองไปทำในอีกแบบด้วย
ก็จริงๆผมเป็น trainee ในค่าย M Choice ตั้งแต่ก่อนมาเล่น GELBOYS ด้วยซ้ำแล้วก็ทำมาเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็กำลังจริงจังขึ้น แล้วก็เพลงก็เหมือนจะมีหรือไม่มี
เดี๋ยวนะเราจะ
แต่มันก็จะมีรายการก่อน
อ๋อรายการใช่
ใช่มันมีรายการก่อนใช่
อุ๊ยขอโทษครับ Road to Debut ครับด้วยครับ 26 นี้ เริ่มตอนแรกแล้วก็มี 10 ตอนทุกวันเสาร์2 ทุ่มครับผมทาง YouTube M Choice ครับ
ดีเจนะคะตอนนี้ทำอะไรคะ
โอ้ไม่มีอะไรนอกจาก GELBOYS เลยครับ ก็ตอนนี้เหมือนก็เตรียมตัวถ่ายเจลตี้ครับ แล้วก็จริงๆมีโปรเจกต์ต่างๆ หรือว่าที่กำลังซุ่มทำอยู่รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนติดตามครับ
บอกได้ไหม
โอ้โห
ไม่
ยัง
อันนี้เป็นโปรเจกต์ส่วนตัวหรือโปรเจกต์งานอยู่
งานภาพรวมๆภาพรวมๆไปด้วยกัน
เรารักกัน
จะไม่ได้ไหมไม่ได้ไหม
ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอติดตาม เดี๋ยวผมโดนดุ
อ่านดิวครับลูก
ครับผมเหมือนพีเจเลยครับ
อ่า
แต่เห็นว่าจะมีเพลง
ฮะ ไอ้นะฮะ
เห็นว่าจะมีเพลง
อันนี้ใครบอกอะครับ
เรา
อะไรนะพี่
ไปเรามา
อ๋อ มีเพลงมีก็
เพลงที่เราดังมาก
ใช่มันต้องมีที่
มีต่อนะฮะ
ใช่
ก็คิดว่ามีหรือว่า รอติดตามใช่ต้องรอติดตาม คือผมอะมือสั่นเลยพี่ตอนเนี้ย คือ ผมกำลังหาทางไปเอ้ยผมต้องตอบยังไงดีนะกลัวแต่ว่าก็รอติดตามครับผม
เร็วๆนี้ไหม
เร็วๆนี้ครับ เร็วๆนี้เร็ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ๆใกล้แล้ว
ตอบ
ใกล้แล้วอ่ะพี่ไป
ไปเตรียมทำโปรเจกต์อะไร
ช่วงนี้ก็ใช้เวลานั่งสวดมนต์ภาวนาให้เกลตี้พวกเราสบายนะครับก็กลัวมากเลยครับผมก็นี่เครียดมากเลยว่าเฮ้ยเกลตี้ทำอะไรกันเนี่ยก็เลยว่าจะแบบนั่งคลายเครียดบน co-playing space นะครับผม อาจจะทำให้เราจิตใจดีขึ้นก็สนุกด้วยใช่ไหมกินขนมอะไรอร่อยเล่นเกมสนุกสนุก happy
เพิ่งผ่านครบรอบงาน fan meet ในครบรอบ1 เดือนมาเป็นไงบ้างกับงาน
ครับ
fan meet มาถึงระยะเวลา1 เดือนที่ผ่านมา
ผมเพิ่งรู้ว่า1 เดือนเป๊ะ
ใช่
เรื่องนี้มัน fan meet พอดี เป็นไงบ้าง
เอาจริงๆมันผ่านมาเร็วมากเลยครับผมเลยรู้สึกว่าแบบมันเพิ่งจะผ่านไปไม่นานเองแล้วก็ความจริงก็แบบคิดถึงแฟนๆทุกคนครับก็ตอนนั้นได้เจอหลายๆคนเลยก็อยากเจอแฟน บ่อยๆครับใช่
แต่ fan meet กันนั่นคือสร้างมีมทั่วประเทศเลยเนาะ
ครับ
เป็นเราเป็นไงบ้าง กับการกับหนุ่มเจลบอยกับมีมที่โดนติดโลกโซเชียลโลกโซเชียล
ก็เราก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วเราอยากทำอะไรใหม่ ๆ ด้วยแหละแบบ present อะไรใหม่ๆ ให้คนดูได้รู้สึกว้าวแล้วอินไปกับเราอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าจริงๆโชว์ทุกโชว์ที่เราทำมันก็ถูกการคิดมาอย่างดีว่าจริง ๆ แล้วเราจะอยาก present อะไรอยากโชว์อะไรอยากทำอะไร ก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าเต็มไวรัลทุกคนชื่นชอบอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อาศัยกล้องตรงกลาง ใครก็ได้ที่ถ่ายให้หน่อย
ไปเถอะมานิดนึงนะคะก็นี้นะก็นี้ ครับรับตรงนี้รับตรงนี้ครับโอเคโอเคนะ นี่นะครับหนึ่งสองสามครับไปไปไป นะครับหนึ่งสองไปไปไป ไปไปครับ
โอเคลงตรงนี้นะครับ สายตาตรงนี้ครับโอเคหนึ่งสองสาม
ใครเรียกผม
เก่งนะ หาเวลาได้แบบนี้นะทุกคน ดีมาก แต่ว่าเสร็จยังครับจะได้
อะไร
เอา20 นาทีนะคะ
เอาจะเรียกก่อนไม่หรอ ลงเรียกก่อนไม่หรอ
ไม่เอานี่ก่อนโอเคได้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  โอเคแล้ว
ขอบคุณพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะ
ฮะอะไรครับแหม
ตาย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 